โอ้อาบน้ำแล้วบ่ หยอง
มาท่านะ
ให้หยองอาบน้ำแล้วบ่เพิ่นเลียวเพิ่นเลียวเพิ่นเลียวใส่ดาก คือใส่เสียเป็นเย็นๆนั่น ฮะ
อันนี้เห็นฟังเนี่ย
อาบน้ำ
เออ
<laughs> อันนี้ฟังเนี่ย
หันหัวห้างเลย
หันมาทางไหนเฮ้ยกินนมอีก โอ้ อ่านนิทานให้ฟังเนี่ยที เพิ่นแล้ว
อาบแล้วบ่น้ำ
ทำแล้ว
แปรงฟันแล้วบ่
แปรงแล้ว
ไผอาบให้
แม่แม่
ขามันมีแต่ขี้ไคลแท้
อืม
ปื๊ดขาบ่นี่ ว่าแม่น ปัดโทษตะกี้กำหุ่มเดี๋ยวนี้กำบ่หุ่มล่ะ ปัดโทษ ขาไง ขาทึกขาทึน แม่นบ่ ไปหมุนกระโปรงให้ป้าเบิ่งดูหน้าบ้านน่ะไปหมุนดูไปไปหมุนกระโปรงรอบนึงไป หมุนกระโปรงให้ป้าเบิ่งเด้อเอิ้นอีป้าพร้อม
อีป้าเบิ่งนี่
พอพอมันสิวินหน้า
พอ อีป้าเห็นบ่
อีป้าบ่ฟังซ้ำ
เอิ้นอีป้ามึงไหม เอิ้นไหมเขาบ่เห็น
อีป้าเบิ่งนี่
เฮ็ดดีๆ
อ่ะ นอนมันนี่เมาแล้วบ่
กระโปรงน้อยเบิดแล้ว
เมาบ่
สุดสวยบ่นี่
สวยสวยสวย
ไผไผซื้อให้
ไหน
ไม่ยิง
แม่จ๋า บ่แม่นนายหญิง นายหญิงซื้ออีกชุดหนึ่ง นอนหลับตาแม่ พุ่นเอาอีหยังไปไว้พุ่น เฮ็ดอีหยังอยู่หั่น ฮะ
ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
เบิ่งเอาผ้าไปปูแล้วก็เอาตุ๊กตานอนแล้วก็เอาผ้าห่มให้ ตุ๊กตาผู้ใดไปเอามาเนี่ยมันจะหายเด้
หาย เดี๋ยว
เศร้านอนจะเป็นหยังอูนี่
เ
เศร้านอนบ่
เร็ว
นอนพื้นเนาะ
เออ
นอนพื้นเนาะ
จ้ะ
นอนพื้นน้ำแม่นี่เนาะ อู้นี่เอาไปไว้เนาะ เอาไปเก็บนะลูกเนาะ
ค่ะ
อืมลูกเขาเฮี้ยนเองแบบวะ
เออ
บินออกไปแล้ว
พี่ลาเห็นนกบ่
พี่
ใช่
มันเขานี่
เออมันเข้าไปอยู่ในหัน
มันเขายังอ่ะ
เป็นตาเย็นดีแต่เย็นบ่ บ้านเฮาฮ้อนบ่ ฮะ บ่ฮ้อน มานอนมา
อ้ำ
เอาหมอนมานอนน้ำแม่นี่มะ
อ้ำอ้ำนั่นจะเล่นก่อน
อย่าเล่นเลยมันสายแล้ว
นั่งเราจะเล่น
มาบอกป้าป้านานาหนูหนูเฮ็ดหยังมื้อคืนนี่
ฮะ
หนูเฮ็ดหยัง
หนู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 
หนูทาหยัง
หนู หนูหนูท่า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 
ทาแป้งให้ไผ
ท่า ท่าเป็นให้นี่นี่
บ่แม่นอยู่ในห้องแหมทาแป้งให้ไผ
ท่าแปลงให้หนู
ฮะ
ท่าแปลงให้แม่
ทาแป้งให้พ่อ
อีหยังกัน
เป็นหยังกันเด้อ
คอยที่เสียงดัง คอยโดนตี เอ้
น้องที่นอน
น้องขี้นอน
อย่าเสียงดัง
ขี้เสียงดังอีหลาขี้ขี้เล่น โอ้ย
ยายามันสิพันคอ ตายบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่
ฟินได้ไปงานศพเลย
<laughs> งานศพไผ
งานศพไม่มีเลย
โอ้ยเว้าไปทั่ว
เอ้ย อีปี
อีปีที่ออก อีปีที่ออกเก็บดีๆอีปีอีปีเอาผ่าลงเร็ว เร็วๆอีปีที่ออก เออเออปิดไว้เก่งมาก ว้าวเฮ้ย เฮ็ดตาฮักครับวะ เอาปั๊ม อืม อืมสวยมาก โอ
หนู้วาดรูปอะไรคะ
มันเป็น มันเป็นสามสี่สี่สีแล้วนี่
แล้วอันนี้มันหายไปไหนหมดคะ ไม่ใช่ มันมีสามอัน ลองเอาลองลบออกซิเขียนกอไก่แม่จ๋าดูซิ อุ้ย
เขียนกอไก่ให้แม่จ๋าด้วยสิ
เขียนกอไก่แม่จ๋าดูซิเขียนได้ไหม
เขียนกอไก่
กอไก่แม่ อันนั้นขอไข่ด้วย
เราเขียนได้
หนูเขียนได้หนูเขียนเก่ง
เขียนกอไก่กอไก่เขียนยังไง
อืมเก่งมาก
เขียนดีๆเออนั่นแหละ ลบออกก่อน แม่จ๋าบอกให้เขียนยังไงกอไก่อะ
แม่
มาทางนี้ เขียนกอไก่
แม่เขียนก็ใครคน
เขียนกอไก่อ่ะกอไก่ขีดขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จ๋าจะสอน เอาขีดขึ้น นี่ ขีดขึ้น มาอย่างนี้สงเงกสงเงกนั่นกอไก่ไหม ขอไข่เขียนยังไง เดี๋ยวลบออกก่อน เอาขอไข่
เออ
เออ ขอขวด ขอขวดต้องขยับหัวด้วย ขยับหัวแบบนี้ ขอไข่
ขอขวดบ้านเธอเหรอเนี่ย
ขอขวดไม่ใช่
ขอขวด
คอละครัง
อืม คอระฆัง
คอคูณก่อน คอควายก่อน คอควายเขียนยังไง คอควาย
เขียนไง
ฉันไม่เป็น
นี่ไง ชี้ดิ <laughs> ชี้เอาก็ได้ที่ต้องเขียน
จับดีๆ จับดีๆ จับปากกาดีๆ
คอควาย ไหนเรา
ใช่ไหม
คอคน
หมุนหัวก่อน หมุนหัวด้วย หมุนหัว
อืมถูกต้อง
โอ้โห หมุนหัวด้วย
หัวใหญ่ยัง
เอาแมงอะไรเนี่ย แมงอะไร แมงอะไร แมงอันนี้เยอะๆนี่นี่มันมันเข้าหูนะลูก
แม่ แม่ตอนดึกๆเหรอ
ใช่ เอาเขียนจอจาน
ชอฉี่
เขียนเป็นไหม น้ำล้นแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำออกข้างนอกก่อนนะ จ้ะจอจาน หมุนหัว หมุนหัวแบบนี้ หมุนหัว แล้วก็ขีดลงไป แล้วก็ขึ้นมา ใช่ไหม
มันกลับหัวด้วยนะ
ฮะ
มันกลับหัวด้วยนะ
แม่หนูเขียนตรงนี้หัวเลข
เอาเขียนเลขหนึ่งสิ เลขหนึ่งเขียนยังไง โอ้เลขหนึ่ง เก่งมาก เลขสอง
เขาขีดมาทางนี้ เขาไม่ได้ขีดไปทางโน้น
เอาใหม่เอาเขียนเลขหนึ่งใหม่ ไม่ใช่ลูก
เขาขีดมาทางนี้ไหม
เอา
แม่หนูจะเขียนหัวใจ
ขีดมาทางนี้เออเอาเอาเขียนหัวใจที่เขียนเป็นไหม
แม่หนูจะเขียนหัวใจ
เขียนได้ไหม เขียนให้ป้าป้านานาดูสิ
ลองเขียนอันนี้ก่อน
อืม
ว้าว
โอ้หัวใจอะไรทำไมหัวใจโต
หัวใจ หัวใจสวยจังเลยอุ้ย
นอน กลมไปเลย
ฮะ
เออ
นอนกลมไปเลย
เหรอ
นอนกลมไปเลย
อ่ะ เอาใหม่ เขียนหัวใจใหม่ เขียนสวยๆ เขียนสวยๆ
แม่หนูจะเขียนเหยียดหนู
ปิดปิด ปิดอีปี้ดีๆก่อน เออ
หนูจะเขียนเหยียดหนู
โอเค
Yes no โอเค โอ้โห yes no โอ้โห
เยี่ยม
เยี่ยม ทำไมหนูรู้อ่ะ
หนูเหยียด
อันไหน yes
อะไรยันไหนโน
อันไหน no โอ
ไหน้ทำอีกนะยัดโด
No yeah
<laughs> เก่งมาก
น้องน้องเอาอีก
เอง เขียนอะไรทีนี้
เขียน A B C D
เออเอาเขียน
เออเอาเขียนสิ
อันนี้จะเป็นอันนี้
อืม
สองสาม
เออ
แม่เขียนให้หนูฟังหน่อย
เขียนอะไร
เขียนให้ดูดู ก่อน
A B C D เขียนอันนี้ก่อน
อืมเอาหนูเขียนดิเขียนดิเอาเขียน
เขียนอันนี้ก่อน
ไม่หนูจะเขียนตัวไหนก่อน
เขียนตัวนี้ก่อน
เอาเขียนสิเอาเขียนเขียนตรงนี้ อืมเขียนตามเขาอ่ะเขาเขียนยังไง อืม
เอเก่งมาก
เอ เขียนตัวไหนอีก
นี้
อืมเอาเขียน เขียนสิ
ดูตามเขา
เขียนนี้ก่อน
อืม
โอเอ
เดี๋ยวค่อยเขียนข้างล่างตรงนี้
อืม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 เขียนตัวไหนอีก
อืมอืม
แล้วเขียนตัวนี้
เอาเดี๋ยวพ่อไปปิดน้ำก่อนเอาแม่ถ่ายให้หน่อยนะ แม่ แม่ถ่ายแกให้หน่อย
พัฒนาการ
เก่งได้เขียนโนโอเคเหมือนกันเหมือนเนี้ย
เด็กหญิงเนเน่ โอ้เขียน A เหรอลูก
Right เส แหวะ
อ้าวเขียน
แบะ
yes เขียน no ถูกผิดแหมเพิ่นว่า yes กับ no เขียน A
แม่หนูเขียนนี้ไม่เป็น
โอเค โอเคลูกเขียนตัวไหนเป็นก็เขียนไปก่อน อืม นี่ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
เอ
A อืมต่อไปก็ลบออกเขียน B นะคะ
ทำไมมันเขียนทำไมมันเขียนอันนี้ไม่ออกเนี่ย
ไปทีนี้ไปบอกป้าป้านานา
เดี๋ยวเขียนให้เสร็จก่อน อันนี้ยังไม่เสร็จเลย
ที่ เอาเขียน นี่นะพัฒนาการของเพิ่นเขียน A เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเพชรก็สิสอนเพิ่นเขียนไปเรื่อยๆนอกจากพี่น้อง ให้เพิ่นได้เรียนรู้ของเพิ่น ไปเข้าโรงเรียนเพิ่นก็สิได้นี่ได้ แต่ว่ากอไก่กอหยังที่เขียนตามเส้นปะนั่นเพิ่นก็เขียนได้
เอาแม่มันติดเนี่ย
ไปไปแล้วปะ
พูด
บ๊ายบายป้าป้านานาก่อน
บาย
เจอกันเลยค่ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้า
ฝากกดอะไรคะ
ฝากกดติดตามที่หนูมาเล่นกันต่อค่ะ
อืมกดอะไรอีก กดอะไรอีกคะ
กดติดตามที่ชอบมาค่ะรู้
กดไลค์อะไร
กดไลค์กดติดตามที่มาสายคลิปกดติดตามนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานด้วย ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า